นะจ๊ะ
ขนตาก็ยาว
เขาเป็นดาวอันเนี้ย อันนี้เป็นดาวอยู่คนเดียวอ่ะ
ดูเพื่อนแกล้งหน่อยแหกปากร้องละ
ดาวซินโดรมไงแหกปากอยู่คนเดียว เหนื่อยวะ
สบายไหมล่ะพี่ ฮะ ดูดิ ให้พี่เนทเข็นสบาย
เหมือนกูปวดขี้เลยลูกแม่
ดู
พี่บองไม่ต้องสระนะผมเดี๋ยวไปสระร้านเอา พี่ อย่าไปสระผมร้านเอาลูก กลับมาจากแมคโครแล้วหนูสระผมที่ร้านเลยเพราะว่าสระเองแล้วหัวมึงเป็นกากชิบหายเลย ล้างก็ล้างไม่สะอาด
ปั้นครับ
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าสระผมเองจะล้างไม่สะอาดแล้วมัน
มันเป็นกากเต็ม
ตะเอ
จะเหลือ
หัวเลย
ถ้าถ้านวดผมเนี่ยจะเหลือยานวดทิ้งไว้มันจะไม่ดี
ตะเ
เหรอ
ร้านร้านสระเขาบอกนะ
อ
เวลาเนสสระไปเองแล้วไปหนีบไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าล้างไม่สะอาด
ตะเอ
อืม